เพื่อความสุขของเกษตรกรไทย
พวกเรายอมเป็นปุ๋ยพวกเรายอมเป็นปุ๋ย
ปุ๋ยตรามงกุฎคุณภาพเป๊ะทุกสูตรได้ผลชัวร์ทุกเม็ด
เป๊ะชัวร์ครับผม
ปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ผู้ใดก็ยิ้ม อิ่มดีอิ่มดี มีประโยชน์มีประโยชน์คักคักแข็งแรงสดใสเป็นตาฮัก ผู้ใดก็มัก อิ่มดีอิ่มดี
นี่จ้า
เอาไก่
หมูหวานครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้ากินเยอะๆนะคะ
เอ่อ งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักๆนะคะแบบทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบสองหนึ่งหนึ่งผักสองข้าวหนึ่งเนื้อหนึ่งถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กินสองหนึ่งหนึ่งออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นประธานเปิดงานบุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่หอประชุมอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ นายนพพงษ์พลาดิสัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดงานบุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่ สิบสี่ โดยมีนายสุวรรณเนตรเนติกุลนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ นายจันโตสิงห์ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล สารวัตรกำนัน อาสาสมัครสาธารณะ ข้าราชการนักเรียนนักศึกษาเยาวชน และพี่น้องชาวโพธิ์ศรีสุวรรณจำนวนกว่า ห้าร้อย คน ร่วมประกาศความดีในงานบุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิ์ศรีสุวรรณซึ่งอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณเป็นต้นแบบในการพัฒนาความเข้มแข็งในระดับชุมชน ภายในงานมีกิจกรรมประกอบด้วย การจัดนิทรรศการนำเสนอผลการดำเนินงานบุญปลอดเหล้ารายตำบล และการให้ความรู้แก่ประชาชนที่มาร่วมงาน การมอบเกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติให้แก่บุคคลหัวใจหิน งดเหล้าในพรรษาสามเดือนถึงหนึ่งปี บุคคลหัวใจเพชรงดเหล้าได้สามปีขึ้นไป หมู่บ้านต้นแบบดำเนินงานบุญปลอดเหล้าทั้งห้าตำบล นักเรียนเยาวชนที่ได้รับรางวัลจากการประกวดแข่งขันคัดลายมือ การเขียนเรียงความ การวาดภาพระบายสี การเขียนเรื่องจากภาพ และการกล่าวสุนทรพจน์ นักเรียนเยาวชนและประชาชนทั่วไป จากการประกวดแข่งขันการทำคลิปวิดีโอ ติ๊กต็อก การร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณทำสัญญาใจคนโพธิสุวรรณยึดมั่นทำความดีสืบสานความยั่งยืนงานบุญปลอดเหล้าและการปั่นจักรยานรณรงค์สร้างกระแสให้ประชาชนชาวอำเภอโพธิสุวรรณได้ตื่นตัวและตระหนักถึงพิษภัยจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปั่นปันสุขคืนข้อมูลงานบุญปลอดเหล้าสร้างความดีโพธิสุวรรณปีที่สิบสี่นอกจากนั้นยังเล็งเห็นความสำคัญในการจัดการกับปัญหาสุราจึงได้มีกิจกรรมขึ้นเพื่อพัฒนาเครือข่ายสุขภาวะอำเภอโพธิสุวรรณรณรงค์ให้ชุมชนได้ตระหนักถึงพิษภัยจากปัญหาสุราและช่วยกันลดละเลิกสุราโดยเริ่มต้นจากงานศพปลอดเหล้าและขยายไปสู่งานบุญปลอดเหล้างานบุญประเพณีปลอดเหล้าและกิจกรรมทางสังคมที่มีค่าใช้จ่ายในการซื้อสุราเฉลี่ยประมาณ สามสิบ ล้านบาทตลอดระยะเวลา สิบสี่ ปีที่ผ่านมาอำเภอโพธิสุวรรณสามารถประหยัดเงินได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาทโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมูลค่าของการประหยัดค่าใช้จ่ายจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในงานบุญประเพณีต่างๆได้ประมาณ เจ็ด ล้านบาทเศษนอกจากนี้ยังได้สำรวจความเห็นของชุมชนพบว่าชาวโพธิสุวรรณพึงพอใจอยากให้มีงานบุญปลอดเหล้าตลอดไปเพราะทำให้มีสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นลดความรุนแรงทางสังคมลดการก่อความทะเลาะวิวาทน้อยลงและชาวโพธิสุวรรณมีครอบครัวที่อบอุ่นในส่วนของกลไกการขยายแนวคิดมีการขยายผลไปสู่ชุมชนอื่นๆทั้งในระดับจังหวัดและต่างจังหวัดที่สำคัญจะเป็นการสร้างพลังเสริมพลังให้ชาวโพธิสุวรรณตื่นตัวสร้างวัฒนธรรมใหม่มีงานบุญปลอดเหล้าเป็นปกติเห็นคนไม่ดื่มเหล้าเป็นปกติเพื่อให้สังคมอยู่เย็นเป็นสุขลดปัญหาได้ทั้งปัญหาสุขภาพปัญหาทะเลาะวิวาทปัญหาการลักขโมยนั่นหมายถึงความพอเพียงสันติในสังคมโพธิสุวรรณกลับคืนมาอย่างยั่งยืนและเพื่อพัฒนายกระดับความเข้มแข็งงานบุญปลอดเหล้าอำเภอโพธิสุวรรณให้มีความยั่งยืนตลอดไปค่ะ อำเภอกันทรลักษ์ค่ะจัดพิธีสมโภชศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามสืบสานตำนานเมืองสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมืองค่ะ เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีค่ะที่บริเวณศาลหลักเมืองกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีสมโภชศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงาม สืบสานตำนานเมือง สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสถานที่สำคัญคู่บ้านคู่เมือง ทั้งยังเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์สถานที่แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดศรีสะเกษโดยได้รับความเมตตาจากพระราชกิติรังสีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และพระเถรานุเถระ โดยมีนายประกอบละการชั่วผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดศรีสะเกษนางสิริพรโสรัตน์ละการชั่วผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกันทรลักษ์นายวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษ์นางมนวิภาโบจรัสประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอกันทรลักษ์นายกเทศมนตรีเมืองกันทรลักษ์หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดอำเภอผู้แทนผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบสาม สมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดผู้บริหารและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์กรเอกชนกลุ่มสตรีชมรมผู้สูงอายุและประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีมีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีทางศาสนาฟังธรรมเทศนาและพิธีทำบุญตักบาตรพิธีบวงสรวงองค์เจ้าพ่อศรีศักดิ์หลักเมืองพิธีถวายพานบายศรีสักการะผูกผ้าเจ็ดสีคล้องมาลัยประพรมน้ำหอมศาลหลักเมืองกันทรลักษ์โดยการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวปฏิบัติตามมาตรการภายใต้การควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด ทางนี้ศาลหลักเมืองกันทรลักษ์ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และก่อสร้างแล้วเสร็จโดยประกอบพิธีอัญเชิญหลักเมืองมาประดิษฐานเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ศาลหลักเมืองนี้มีชื่อว่าเจ้าพ่อศรีศักดิ์หลักเมืองเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสักการะของประชาชนมีความสวยงามเด่นเป็นสง่าคู่บ้านคู่เมืองอำเภอกันทรลักษ์สามารถเที่ยวชมและกราบไหว้สักการะได้ตลอดและมีการจัดงานมหรสพสมโภชทุกวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ ธันวาคมของทุกปีแต่เนื่องด้วยมีสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้เปลี่ยนแปลงพิธีการและกิจกรรมเพื่อเป็นการป้องกันมีนางรำกว่า หนึ่งร้อย ชีวิตรายรำบวงสรวงในชุดตำนานเมืองกันทรลักษ์และรำในชุดเพลงพบฉันที่กันทรลักษ์จากสมาชิกชมรมผู้สูงอายุนักเรียนนักศึกษาข้าราชการภาครัฐและเอกชนร่วมรำสวยงามอย่างพร้อมเพรียงนอกจากจะเป็นการประกอบพิธีบวงสรวงประจำปีแล้วในปีนี้ยังได้ประกอบพิธีชำระล้างสิ่งไม่ดีหลังเกิดเหตุฆ่าตัวตายเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคมที่ผ่านมาอีกด้วยค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษค่ะติดตามเร่งรัดผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมที่ประชาชนร้องเรียนอยู่ระหว่างดำเนินการ หก เรื่องค่ะ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ที่ห้องประชุมสากำแพงใหญ่ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มอบหมายให้นายสำรวยเกตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานการประชุมติดตามเร่งรัดผลการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อติดตามเร่งรัดการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์และชี้แจงแนวทางการปฏิบัติตลอดจนรับฟังปัญหาอุปสรรคของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานรวมทั้งให้ผู้บังคับบัญชาได้มอบนโยบายหรือแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อให้การจัดการเรื่องร้องเรียนต่างๆมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นสามารถยุติเรื่องได้ตามระยะเวลาที่เหมาะสมและประชาชนได้รับความพึงพอใจสูงสุดโดยมีคณะกรรมการบริหารศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดคณะทำงานประจำศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดและหน่วยงานที่รับผิดชอบที่มีเรื่องร้องเรียนที่อยู่ระหว่างดำเนินการเข้าร่วมประชุมโดยเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวนหกเรื่องซึ่งการติดตามเร่งรัดการแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนจากหน่วยงานที่ยังมีเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อยู่ระหว่างดำเนินการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งแบ่งประเภทได้ดังนี้เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ผ่านศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษที่อยู่ระหว่างดำเนินการจำนวนห้าเรื่องเรื่องร้องเรียนที่ได้รับแจ้งจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีอยู่ระหว่างดำเนินการจำนวนสามเรื่องเรื่องร้องเรียนที่ได้รับแจ้งจากศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทยอยู่ระหว่างดำเนินการจำนวนหกเรื่องสำหรับผลการดำเนินงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศรีสะเกษประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ทั้งหมดจำนวน สามร้อยหกสิบเก้า เรื่องร้อยละหนึ่งร้อยยุติจำนวน สามร้อยเก้าสิบ เรื่องร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสี่แปด และอยู่ระหว่างดำเนินการจำนวนหกเรื่องร้อยละ หนึ่งจุดห้าสอง ค่ะค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและขอขอบคุณเสื้อพิธีกรจากศูนย์การเรียนรู้หัตถวิถีมณีวิภาจังหวัดศรีสะเกษข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด
ซุนเฮงพลาซ่า ห้างสรรพสินค้าที่อยู่คู่คนศรีสะเกษพบสินค้าราคาถูกใกล้บ้านคุณ โทร ศูนย์ สี่ ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ ถึง สี่ หันษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หันษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ แปด สาม ห้า
คู่หูเกษตรกรชาวนามาแล้ว ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎจำสี่สูตรให้ขึ้นใจ สิบแปด แปด แปด พร้อม สิบห้า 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 ทับทิม สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ ใช้แล้วความสุขเต็มอิ่มเต็มท้องนา บำรุงต้นข้าวโตไวใบเขียวนาน ต้นทนทานรากแข็งแรง เร่งผลผลิตรวงใหญ่เบ็ดเต่งได้น้ำหนัก จำสี่สูตรให้ขึ้นใจอีกครั้ง ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด พร้อม สิบห้า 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 ทับทิม สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และ ยี่สิบ แปด ยี่สิบ คู่หูเกษตรกรชาวนา สุขเต็มอิ่มเต็มท้องนา หาซื้อได้แล้วที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมใกล้บ้านคุณ
ผู้ใดก็ยิ้ม อิ่มดี อิ่มดี มีประโยชน์ มีประโยชน์คักคัก แข็งแรงสดใสเป็นตาฮัก ผู้ใดก็มัก อิ่มดี อิ่มดี
ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎ สิบแปด แปด แปด สำหรับข้าวอ้อย และ สิบแปด แปด แปด บวก ซี เอส สำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็ว เขียวทน เขียวนาน สม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐาน ลำต้นโตไว สูงใหญ่ แข็งแรงทนทาน ล้มได้ยาก ภูมิต้านทานเยี่ยม บำรุงให้ดินดี รากแข็งแรง ละลายน้ำดี พืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ด ตอบโจทย์ เกษตรกรไทยทุกคน มาพร้อมคู่หูอเนกประสงค์ เต็มแรงไม่แพ้กัน ใช้ง่าย ใช้ดี ตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยว ปุ๋ยขยันเต็มแรงตรามงกุฎ หาซื้อได้แล้วที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยม
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา สามสิบ นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก